สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการพระแท้ถาดแดง รับประกันยันลูกบวชมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้คือเหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยซึ่งนะครับเป็นเหรียญที่ มาตรฐานสากลนิยมนะครับของสายนี้เลยนะครับเป็น หนึ่งในเหรียญขึ้นหน้าปกเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ เหรียญรุ่นนี้คือเหรียญรุ่นแรกตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่ครับช่วงราคาร้อนแรง ช่วงนั้นไม่ว่าจะเป็น เอาว่านักสะสมหรือว่าเซียนซื้อขายนักเก็งกำไรเนี่ยหรือว่า บรรดาลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านข้าราชการ นายตำรวจนายทหารเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่ต่างหันมาเก็บสะสมพระเครื่อง สายหลวงปู่หงส์อย่างลูกค้าผมก็ มีหลากหลายนะครับมีหลากหลายอาชีพนะครับก็ นะครับมาเก็บสายนี้เหมือนกันนะครับยิ่งปีที่แล้วนี่ พระได้โด่งดังทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนะครับด้วยบารมีของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย และโดยเฉพาะเดือนนี้เป็นเดือน ที่หลวงปู่ได้เป็นเดือนเกิดของท่านวันที่5มีนาคมและ วันที่5มีนาคมเดือนนี้เป็น วันที่หลวงปู่ได้ละสังขารนะครับก็ยิ่งมีลูกศิษย์ลูกหาเก็บพระสายนี้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ที่สำคัญเหรียญรุ่นนี้นี่ แท้เดิมนะครับแบบนี้เลยต่อโค้ดดอกไม้บริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมครับสวยงามมากนะท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะด้านหลังนี่เป็นลักษณะนี้เลยนะครับเหรียญนี้นะก็ถือว่าโอเคแหละท่านผู้ชมดูนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับตัวจริงเสียงจริงต่อโค้ดดอกไม้นี่หาไม่ง่ายนะท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเอ้าเรามาดูเต็มๆนะครับทีนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ลักษณะทรงไข่นะครับทรงรูปไข่นะท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มาตรฐานสากลนิยมนะครับสร้างเยอะนะรุ่นนี้นะเพื่อให้เพียงพอต่อเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์นะครับ ส่วนถ้าเป็นลักษณะต่อโค้ดบริเวณนี้หาไม่ค่อยเจอนะครับท่านผู้ชมนะส่วนตัวผมเจออยู่ แค่ ผมก็ผ่านมือประมาณ2เหรียญนะเหรียญหนึ่งผมได้ปล่อยเช่าบูชาไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะท่านผู้ชมนะครับ จะมีทั้งแบบมี finishing แล้วก็ไม่มี finishing นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ สภาพแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ เอาว่าพระทุกรุ่นของหลวงปู่นี่ ที่หลวงปู่ปลุกเสกให้นี่ดีนอกดีในอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ ด้านหลังจะมีอยู่โดยปกติจะมีอยู่3บล็อกนะจะมีบล็อกลักษณะยันแบบนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีอีก2บล็อกนะครับโดยทั่วไปก็จะมียันลักษณะนี้บล็อกแรกนะบล็อก1ครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นบล็อกแรกบล็อกอะไรนะครับคือผมหมายความว่ามีอยู่โดยพื้นฐาน basic ที่ผมเห็นมีอยู่ประมาณ3บล็อกบล็อกหลังนี่นะ ก็จะมีทางด้านของบล็อกนี้แล้วก็ด้านหลังอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งก็จะเป็นพระแม่โพธิ์ศกนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ ของสายนี้เลยท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดนะเดี๋ยวตัวเลขผมขึ้นให้นะครับท่านได้เห็นพร้อมกันนะไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็แล้วแต่ผมจะขึ้นตัวเลขให้หน้าคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมนะท่านไหน เห็นพิจารณาดูแล้วตัวเลขนี้เก็บได้นะท่านเห็นสมควรท่านก็ปิดได้เลยซึ่งรายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนี่ก็รับประกันพระแท้ให้ท่านอยู่แล้วนะท่านไม่ต้องคิดมากนะครับท่านเห็นตัวเลขพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ สายนี้นะครับเอาว่าหลวงปู่เมตตาศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับให้นะครับทำมาค้าขายดีนะครับ แล้วก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับณเมติณเมติณเมติรวยรวยรวยนะครับ